โอ้อันนี้คือหมู่บ้านทาราลินนะครับผม ลำลูกกาผมคูคต ไปไหน
ไปซอย5ป่ะพี่
ซอย5
ไปว่าปลามา
มาขึ้นซอย5ขึ้น
เดี๋ยวไปส่งให้
อยู่ช่วงไหนของซอย ต้นซอยกลางซอย
ไปส่ง
กลางซอยอ่ะโอเค กลางซอย5จัดให้ รับเพื่อนมาคนหนึ่ง
แต่กลับต้องถอยหลังเข้าบ้านนะ เหมือนอย่างช่วงที่น้ำท่วมใหญ่แกเจอใครก็รับ ตะโกนใครไปบ้างครับ
แกงนี้ไปไหนเนี่ยอ๋อแกงนี้หาปลา
สนุกสนุก
โอ้นี่ออกมาปาร์ตี้หนุ่ม
ไม่เพราะว่ามันต้องปรับตัวนะต้องทำให้มันสนุกได้นะ
ต้องรู้สถานการณ์นะ
เราก็สนุกไปกับมันนะ
โอ้ขวดใหญ่
เอาวะ
เอา
ไหนๆก็มาแล้ว